สวัสดีค่ะ เรามาพิสูจน์ทฤษฎีบทวงกลมกันต่อนะคะ ในส่วนของมุมในส่วนโค้งของวงกลมและส่วนโค้งที่รองรับมุมเขาบอกว่า ในวงกลมที่เท่ากันทุกประการหรือในวงกลมเดียวกัน ถ้ามุมในส่วนโค้งของวงกลมมีขนาดเท่ากัน แล้วส่วนโค้งที่รองรับมุมเหล่านั้นจะยาวเท่ากัน 2ในวงกลมที่เท่ากันทุกประการ หรือในวงกลมวงเดียวกัน ถ้าส่วนโค้งยาวเท่ากัน และมุมที่จุดศูนย์กลางที่รองรับด้วยส่วนโค้งเหล่านั้น จะมีขนาดเท่ากันนะคะ จากรูปนะคะกำหนดให้วงกลม O เนี่ย มีมุม AFB รองรับด้วยส่วนโค้ง AB นะคะ และมุม CED รองรับด้วยส่วนโค้ง CD นะคะ โดยที่ส่วนโค้ง AB และส่วนโค้ง CD เนี่ย มีความยาวเท่ากัน เราต้องการพิสูจน์ว่ามุม AFB เท่ากับมุม CED นะคะ เรามาพิสูจน์กันเลย สร้างมุมที่จุดศูนย์กลางของมุม AOB และ COD ก่อนนะคะ สร้างมุม ที่จุดศูนย์กลาง มุม AOB และมุม COD เนื่องจากมุม AOB เนี่ยเท่ากับ 2 เท่าของมุม AFB เรามาดูกัน มุม AOB เท่ากับ 2 เท่าของมุม AFB และมุม COD ก็เท่ากับ 2 เท่าของมุม CED ไหนมุม COD COD ก็เท่ากับ 2 เท่าของ CED นะคะ ซึ่งทั้งสองนะคะก็คือมุมที่จุดศูนย์กลางมีขนาดเป็น 2 เท่า ของขนาดของมุมในส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกัน ต่อไปนะคะ เนื่องจากมุม AOB เท่ากับมุม COD มุม AOB เท่ากับมุม COD นะคะ สองมุมนี้เท่ากัน โอเค ก็คือ ถ้าส่วนโค้งยาวเท่ากันแล้ว มุมที่จุดศูนย์กลางที่รองรับด้วยส่วนโค้งนั้นจะมีขนาดเท่ากัน จะได้ 2 เท่าของมุม AFB นะคะ เท่ากับ 2 เท่าของมุม CED นั่นเอง เนื่องจากมุม AOB เท่ากับ 2 เท่าของมุม AFB และมุม COD เท่ากับ 2 เท่าของมุม CED ดังนั้นเราก็จะได้ ดังนั้นได้ว่ามุม AFB นะคะ ก็จะเท่ากับมุม CED นั่นเอง ก็พิสูจน์เสร็จแล้วนะคะ สำหรับมุมในส่วนโค้งของวงกลมและส่วนโค้งที่รองรับมุมค่ะ